หากินใส่
เบิ่ง
จะมาเอิ้นคู่เอิ้นอี
ครู หยุด หยุดเดี๋ยวนี้นะ
มันก้าวเล่า
เลิกหัวขวนได้แล้ว พวกเธอเลิกทำนิสัยไม่ดีแบบนี้ได้แล้ว
ครูครับ
อะไร
อันนี้ไม่แสคือไม่ตีงัวตีคุ้ยนะครับ
ไม่แซ่ ถ้าใครไม่ตั้งใจเรียนคุณครูก็จะฟาดมันหลังลายโอ้ยหาขวดตับขวดใส่มึงเอ้ยเนาะ
ฮอตฮอต
เด็กหญิงแมน
ฮอต
อีแมนอีหามึงกับเซาท่าแน่
หันหน้าไปทางนั้นสิ
คือจากแมวปลาบ่
โอ้ย ถ้าแต่ยางเขาประตูมาผมว่าท่านได้แล้ว
แมนนี่ค่ะ
เอาขนตากับครูไปติดไหมลูก มันสวยแล้วเก็บเครื่องสำอางเดี๋ยวนี้ เก็บเดี๋ยวนี้
นกกูว่าเอา
เอาโอเคโอเค
เอาน้องไปให้คู่กินกูว่าคู่ที่สวยงาม
วันนี้คุณครูเดี๋ยว สู้เห็ดยังเนี่ย
กินเข่าไหมครู
ฮะ
กินข้าวครับกินข้าว
เก็บเดี๋ยวนี้มันยังไม่พักเที่ยง มันยังไม่พักเที่ยง เก็บ
ครับอาจารย์สอนเลยครับ
ผู้ใดละห่อหน่อไม้มา
บักฮอตห่อมาก
บักฮอตกับบักท็อปครับ
นายฮอตเธอเก็บดอกไม้เดี๋ยวนี้
เก็บแล้วครู
โอเควันนี้ทุกๆคน จะว่าจะของงามด้วยเนาะ
แม่มึงก็เอานามูเนี่ยเอาตะนาเจ้าของงามอีฮานี่แม่
เอาให้มันครบคนแน่ คืออยากทายกับให้ทายมันครบคน
เอาโทรศัพท์มาวางไว้บนโต๊ะ
นั่นครูลีจอย
เอาวางไว้ ครูจะยึด เลย อะไรเนี่ยมีแต่ OnlyFans ดูได้เหรอ ฮะ
โอ้ยเนาะ
เธอดู OnlyFans เหรอ
มันเล่นเองครู มันเล่นเอง
มันคือโปรแกรมไม่หยัง
พญานาค
OnlyFans เธอไม่รู้หรอก
พญานาคเอ๋ยเจ้าเกิดมาจากตัวไหนบอกข้าสิท่านได้โปรดเมตตาต่อเรา
โอ้ย
โอ้ย
อีหยังมากันอีกอะไร
หยุดเดี๋ยวนี้พวกเธอทุกๆคนนั่งอยู่ในความสงบ นั่งตัวตรง ตัวตรง ตัวตรง วันนี้คุณครูมีแนวจะมาบอก
แนวไหนเนาะบัด
เก็บปากกาขึ้น วันนี้คุณครูมีแนวจะมาแจ้งทุกๆคน
ครับ
คือวันนี้ มีคุณครู คนใหม่
อย่าว่าเถอะแต่ผู้เดียวกูกับเบื่อพ่อแห้งเลยแม่สู
ฮอตดี้ฮอตดี้
อันใด
ฮอตดี้
ครับครู
มีคุณครูคนใหม่มาสมัครแล้ว
ขออัญเชิญนาคสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้มีฤทธิ์ดี
จะเข้ามาสอนเราวันนี้
ผู้หญิงผู้ชายค่ะ
เลศ
โอ้ย
ครู
ผู้ใดก็ได้เอาไม้หนีจากมันดู เอาไม้หนีจากมันดู
ครูผู้หญิงผู้ชายค่ะครู
ครูผู้หญิงแต่เป็นครูผู้หญิงที่สวยมาก
สวยพัดครูยิ่งงาม
เยอะจ้ะ
แมนแมน อีแมน
แมน
เฮ้ย
มันก็สนใจได้เป็นหยังหนูนี่
ครูมาใหม่ผู้งาม
เอา
สิมาหาแต่แป้งปิดสิวเสียนสิว
ครูครับ
หัวน้องอยู่หัน
ครับ
ผู้ใดเนี่ยครับ
เอ้ากูลืมเบิ่งตัวละสู
คนนี้คือ หนูอลิส ลูกสาวผอ
ลูกสาวพอ
ใช่แล้ว
ไหวไทยไปสูสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้สวัสดีค่ะ
คุณ
คือบ่หยิบอย่างจำใสแถวะ
อลิส
เป็นลูกสาวพิธาหรือเปล่าคะ
โอ้ยพอพอ
แหม
หยุดเดี๋ยวนี้งดออกเสียง
เดี๋ยว
เดี๋ยว
อย่าเฝ้า
น้ำลายฟงถึงหน้าข่อยไอ้แม่น
เช็คสักก่อน
ไอ้แม่นน้ำลายจะฟงถึงหน้าข่อย
เดี๋ยว
มันบ่มีหมองจอดรถทัวร์
คุณครูคะหนูขอร้องแล้วค่ะอย่า